เนาะ
ฮะ
ดีครับ
บ่ว่าคือคนไปตั้งไว้นี่วะ
วันนี้
อืม ที่พี่ทำอยู่นั่น
เอาขวดน้ำมันทำ เดินไกลหน่อยนะ ประมาณ สักห้าสิบเมตร พาไปดูเสาเสลียงครับ
นี่ล่ะท่องเที่ยวเป็นที่
ดูดอก หญ้า
เสียเสียได้บ่
เขาเรียกหญ้าอะไรครับดู งามอยู่ดิ
นี่มาถ่ายใกล้ๆเอองามดีน่ะนะ
เนี่ยอยู่เสาเสลียงครับหญ้าตัวนี้
ใช้ชัดๆนะขยาย ถ่ายแบบชนิดที่ว่า ไอ้ นั่นนะ จะถ่ายบิดบ่
ดูนางแบบ
ที่บอกกันน่ะมันถ่ายอ่ะ
ดูนางแบบครับ
ฮะ
ดูครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเสาเสลียง พี่ใด ผู้ใดหูนี่เนาะว่าหญ้าอย่างนี้ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อ ที่บ้านคอยเอื้อนต้นมักบก อันนี้ต้นมะกอ อันนี้ ต้นไผ่หน่อไม้โจด
ถ่ายผีถ่ายคือมาพี่ให้
อ๋อส่วนมากจะเป็นไม้เต็งรัง พวกไม้ดังมา ต้นโจด
ถ่าย
พี่น้องเคยมาเบิ่งบ่ครับเสาเสลียง มาเบิ่งเด้อครับ
เข้าไปใส่ โอ้จิบปันเอวโอ้
นั่นต้อง ต้องใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วย หินแต่ละก้อน เหมือนคนเอาจับมาวาง
ธรรมชาติ
แต่ว่าใครจะจับยกได้ ป่านนี้ไม่มีทาง ดู ดูพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นซอยกันค้ำไว้ยัน ยันเพิ่นล้ม เจ้าบ่ค้ำได้บ่ เจ้ามาเบิ่งเจ้าบ่ทำได้บ่ เนี่ย
เอาละใจ
เออเอามา เหมือนกับคนยกมาตั้งไว้เลยเนาะ แน่นอนธรรมชาติ ไฮไลท์
แม่นทางนี้บ่ทางหน้า เด้บ่พื้น พื้นบ่หน้าบ่ไป
ธรรมศาสตร์เนี่ย
ธรรมชาติจริงครับ ดูครับ ผมก็เพิ่งขึ้นมา ผมเกิดอยู่บน
นี่มาถ่ายทาง
ขึ้นมาเบิ่งน้ำกันด้วยพี่น้อง มาถึงแล้วครับ เสาเสลียง ยักษ์ มา ขึ้นได้อยู่หรอก ไม่ยาก ในทางขึ้นครับ เมื่อก่อนก็ป้ายบอกทางตรงนี้ แต่ตัวหนังสือไปหมดละ ตามกาลเวลา โอ้พี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับ มีรังผึ้งด้วยนะครับ โอ้ สองรัง อ๋อมาก่อนน่าจะเป็นน้ำ น้ำไหลลงจากนี้ โอ้มันกี่ปีล้านปีเนาะ ขึ้นเดินไม่ถึงอีกแล้ว คนข้างล่าง ดูครับ เขามีทางขึ้นทางลงด้วยนะครับ อ๋อ ตัวนี้นะ รอบๆบริเวณเสาเฉลียงนะครับ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูถ้ำครับ เขาเอื้นต้นยังไง
ลุกเออสิบขา
เดินขึ้นมา
ต้นสิบขาการเด่นต้นใหญ่มา
ต้นใหญ่
มันไอ้ดอกขาวๆนะเฮ้ย
นี่ อ๋อ